จากพี่พวงจากคุณแอดนะคะยายหน่อยบอกว่าสงสัยช่วงนี้ระบบดับ ถ้าวันละ10 เหรียญโอเคเลยนะยายหน่อย ยายหน่อยบอกสุดยอด โอ้ยมือละหาคลิปยังไปบ่รอดยายหน่อยอ่ะสมใจลงแค่วันละ6 คลิปนี่ก็ จะไม่ไหวเหมือนกันไม่ใช่ไม่ไหวมัน ไม่รู้จะอะไรลงอ่ะ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่พวงจากคุณแอดนะคะ วันละ6 คลิป ลงวันละ5-6 คลิป อย่างน้อยๆก็วันละ10 คลิปเนาะ ถ้าขยัน ลงคลิป พี่รัฐบอกว่ามื้ออื่น ผมสิทายย้ายใจ จาก10 คลิปอยู่ 5-6 คลิปยังมีไผเบิง เดี๋ยว10 คลิป นี่แหละที่มีการเปิดอีกช่อง สวัสดีค่ะน้องเมย์สวัสดีพี่สมใจสวัสดีนะคะน้องเมย์ใช่ยายหน่อย ช่องยายหน่อยอ่ะบ้านที่สมบูรณ์เนี่ย บ้านที่สร้างเสร็จสมบูรณ์อ่ะยายหน่อยทำมากี่ปีแล้วอ่ะ สวัสดีนะคะน้องเมย์ขอบคุณนะคะน้องเมย์แวะมากด love กดไลค์ให้พี่นะคะ ยายหน่อยสร้างมาได้กี่ ปีแล้วอ่ะบ้าน อ๋อ8 เดือนเองอ่ะ สมเชยอ่ะ สุดยอดเลย ไม่ถึงปีอ่ะเนาะ พี่รัฐบอก เต้นเด้อเธอข่อยสีไทย ทำได้8 เดือน ได้ขนาดนั้นโอเคนะ โอเค สมใจอะ6 เดือนกว่าแล้วเดือนที่ 7แล้ว ยังไม่ได้เลยเอาหัวร้อย เดือนที่ 7แล้วใช่ไหมเนี่ย8 8 9 10 11 8 9 10 11 12 1 2โอ้7 เดือนนะ7 เดือนเลยนะ ยายหน่อยบอกว่าผ่าน 3 ล้านวิว 3 เดือนมาไลฟ์สดอีก 2 เดือน ผ่าน 3 ล้านวิว 3 เดือนก็มาไลฟ์สด อ๋อ 3 ล้านวิวนั่นคือ 3 เดือนผ่านใช่ไหม แล้วก็มาไลฟ์สดอีก 2 เดือนใช่ไหม รวมผ่านช่องที่อยู่พี่ยู 5 เดือน โอเคนะคะชมเชยพี่รัฐบอกถ้าเบิ่งเด้อผมสิลงให้เบิ่ง 7 เดือนนี่ละได้ แอดคอยเขามานั่งอยู่อันนั้นเข้ามาอยู่ YouTube นี่7 เดือนอยู่นี่7 เดือน รอเบิ่งอ้ายว่าซั่นยายหน่อย